ครับเอาหลวงปู่มอบ วัตถุมงคลนะครับให้กับญาติโยมที่มากราบหลวงปู่ครับ เฮงๆครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะครับเอาญาติโยมมา ในเวลา9 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับเนาะครับ ครับ ก็หลวงปู่ฉันยายัง ฉันแล้ว ลุงครับ ปู่เข้าห้องน้ำตอนนี้ เอาดูก่อน มาแล้วมาแล้ว ผู้นำมนต์
น้ำเปรี้ยว
ลอยเขาก็ได้หูมันจะลอย
ได้นมเปรี้ยวมาใหม่ ไม่ให้กินหรอก
ต่อเลยต่อ ต่อเลย
พี่โต
จะเอาสวย
พี่โต
ไปตัก ไอ้ ที่เก็บเราจะปุกเยอะ ที่เขาก็ บางตัวมีบางกระปุกก็มีแต่ฝาผง มันมีที่ผล
ได้มาแล้วได้มาแล้ว คนแล้วคนแล้วครับคนแล้ว น้ำพริกได้ไหมยังน้ำพริก ต่อลังไปเอาให้ปู่ร้อนน้ำพริก
อันนี้เพชรกินไม่ได้หรอก
อันนี้เพชรโปรด
ว่านี่ก็เพชร
ลูกหลานมันก็ป้อนไปสงสาร
ครับ ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันครับเด้อ
มาเร็วว่ะต่อ คือเดินช้าแต่วะ <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ย
ครับ
หนูมีนมเปรี้ยว
หนูกินขวดเดียวพอนะ
แล้วกี่ไหลนะ
หนูมีนมเปรี้ยวมาให้กิน
นะ
นี่
เดี๋ยวนมเปรี้ยวมาให้โอ้ยขอบคุณนะครับ
หนูกินแค่นิดเดียว
หนูกินแค่นี้เดียวมันไม่กินได้หลายหรอก เดี๋ยวปู่จะกินแล้วปู่กินเขาก่อนเด้อค่อยกิน แต่ว่า
ยาดมไปไหน
อุ้ยยาดมกับติดปีกเดี๋ยวลูก
ถามหาเด้
ยาดมก็ติดปีกไป ยังไกลดิลูก
ถามหาเลยเนาะ
ถามลูกจักถามหา
เออก็ถาม
นี่เอาถามหายาดมนี่ ยาดมก็ไปเลี้ยงน้องเดี๋ยวลูก ยาดมไปเลี้ยงน้อง
ผู้สาวตรงไหนรบไหม ผู้สาว เสือเขาเสือไหม
คุณทองจะไปไหน
ไม่ไปไหนโดกนี่ปูกล่องมาตั้งตรงนี้นี่
หนูจะนั่งเก้าอี้อ่ะ
นะ
หนูจะนั่งเก้าอี้
หนูจะนั่งเก้าอี้
พี่โตอยู่ไหนอ่ะ
นะ
หนูไม่เห็นพี่โต
ดูนี่ก็พี่ตัวนั่งอยู่นู่นเรานั่นนั่นเห็นไหม
พี่โต
เออนั่น
พี่โต พี่โต ดีเดี๋ยวไว้นี่นี่
เออได้ยินนั่นเห็นไหมได้ยินแล้วพี่ตัวได้ยินแล้วเออนะ โอ้พี่ตัวได้ยินแล้วพี่ตัวนั่งขายลอตเตอรี่ไปช่วยพี่ตัวขายลอตเตอรี่ไป เรียกไปบอกเขาซื้อ
หนูจะนั่งเก้าอี้อ่ะ
นะ
หนูจะนั่งเก้าอี้
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวปู่หาเก้าอี้ก่อน
มาแล้ว
หมดแล้วเออหมดแล้วเดี๋ยวปู่ทิ้งให้ เห็นไหม เห็นไหม เออนะเห็นเนาะเห็นเออนะเห็นไหมที่ เออ นั่นดูพี่ตัวเด้อนั่นพี่ตัว
พี่โตทำไม
พี่ตัวก็จะขายลอตเตอรี่
ปูไม้
เออนั่นนั่นนั่นปูไม้นั่นดิ เออนั่น
ปูไม้ทำไม
เสือดิ เออปูเสือดิ เออหนูนั่งดูเด้อเออนั่นนั่นดูพี่ตัวทำไมน่ะพี่ตัวนั่นน่ะเออ
พี่โตรู้ตัวแล้ว
บอกพี่ตัวขายลอตเตอรี่แหละพี่ตัวอันนี้
พี่โตขายลอตเตอรี่คะ ดูโทรศัพท์ทำไม
ดูโทรศัพท์ทำไม โอ้ ให้พี่ตัวขายลอตเตอรี่ดูโทรศัพท์ทำไมวะ อย่าหันเลี้ยวหลายลูกหันค่อยๆคนดูเวียนนา จากแอดมิน น้องเมยนะครับนี่แอดมินน้องเมยกำลังถ่ายวิดีโอนี่แอดมินน้องเมย ถ่ายวิดีโอให้พี่อุ๋งอิ๋งดู เออนั่น
บ้าไหม
ไม่บ้าค่าว่ะเถอะ
ของนุ่งมันก็มี
นี่
ของนุ่งมันก็มีไฟ
โอ้
ของผมมีไฟหรอก
ของผมมันมีไฟดอกสู่ของน้องเมยไม่ได้ดอก นั่นปูเปียกก็อยู่นั่นเห็นไหมปูเปียกแดงๆเห็นไหมนั่น ปูเปียกทำไมอย่างนั้นปูเปียกขายลอตเตอรี่
ไม่ไงปูเปียก
เออนั่นเดี๋ยวปูเปียก
เขามันคืออะไร
เออมันเดี๋ยวก็หาย
ปูเปียกทำไมอ่ะ
เอาบอกเขาดิบอก ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลให้หน่อยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ